ปิ่นโตนารา2/10
2/10
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
<laughs> ยังไม่ได้กินเลยจะมาให้คะแนนได้ยังไงนะครับ2/10แต่กินหมดหรือเปล่าอันนี้นะครับทุกคนกว่าจะได้มาทุกคนยากเย็นแสนเข็นมากน้องผู้จัดการเป็นคนสั่งให้ 1 2 3 4 5กับข้าวหลัก5อย่างของหวาน1ข้าว1นะครับ899ไม่รวมค่าส่งทุกคนคิดว่าไงนะครับนางก็จะมีการ์ดมาให้ขายแค่คนรู้สึกว่าคน ขายแค่คนรู้สึกว่าตัวเองมีกำลัง ทำเองค่ะกินให้มีความสุขนะคะเมนูทุกเมนูออกหวานรีวิวได้เลยนะคะขายแค่วันละ5คนจะสั่งยากจริงเมนูเขาจะเป็นแบบจีนๆนะทุกคนฮาวเวยซีฮาวก็คือผักกาดดองผัดหมูเขียนพระกาดดองด้วยนะไม่ใช่ผักกาดดองเขียนพระกาดดองโอ้น่ารักลอยป่าสื่อกงอุ้ยกุ้งใหญ่ๆ4ตัวเลยหนีห่าวเรากงอันเนี้ยดูคุ้มมากทุกคนคือกี้ยังไม่เห็นปูตอนแรกตอนเอาไปเวฟอุ่นดูทุกคนเป็นปูไข่แบบนี้มา1ตัวทุกคนกุ้งไซส์ใหญ่ๆนี่3ตัวหมึกไซส์เนี้ยทุกคนอีกประมาณ 3-4 ตัวอุ้ยคุ้มมากอันเนี้ยนอกนั้นก็คือไม่มีชื่อใช่ไหมอ่ะอันนี้ชื่อตาชั่วตาชั่วปูย่าหลายอุลุลัวตาเมแล้วก็จะมีผักฟานป้าจึงกู้ของหวานมีข้าวมาให้1ถุงขอเริ่มเมนูในฮาวเวยซีฮาวอันนี้คนหลายคนรีวิวไปแล้วว่าอร่อยมากเป็นผักกาดผัดหมูทุกคน แต่ได้ปริมาณเยอะนะทุกคนคิดง่ายๆนะกับข้าว5อย่าง150เป็น750รวมกับของหวานอีก นางขาย899ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแต่อาจจะมีเป็นไก่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ถั่วๆกันไปทุกคนหมูผักกาดครับ อร่อย ติดหวานนิดๆมีความเผ็ดจากตัวพริก เม็ดๆ ผักกาดดองใช้เกรดดี หมูชิ้นใหญ่ หมูนุ่มไม่ใช่หมูสัวๆ อร่อย 8.5 เต็ม 10 ติดหวานนิดนึง ไหลนำกงซื่อฮะโอ้ ทุกคนอันนี้น่ากินมากขอคลุกก่อนแล้วกระเทียมคืออย่างนี้เลยอะทุกคน ไหลนำกงซื่อเหรอ หอม หอมซอสที่ผัดมา หอมกุ้ง อร่อย เค็มหวานกลมกล่อม ทานกับข้าวแล้วพอดี ทำเองเหรอนารา เก่งจังเลย อร่อยเลยทุกคน ง่ายๆนะ คิดว่า อันเนี้ย สำหรับกินประมาณ4 คนอ่ะคือจุกๆเลยอ่ะ อันเนี้ยขอใช้อันนี้สดเลย อร่อย หมึกดี ดี ไม่ต้องกลิ่นคาว ไม่เละ ปูมาแบบ ปูไข่อ่ะทุกคน โห แต่ต้มยำเนี่ยเขาน่าจะไม่ได้เอาพวก อาหารทะเลลงไปต้มด้วยน่าจะเป็นการนึ่งมา แล้วก็ มาใส่กับน้ำต้มยำซึ่งน้ำต้มยำเนี่ย จะมีรสชาติ เค็ม เค็มหวานเปรี้ยวครับทุกคนไม่ได้เปรี้ยวโดดขึ้นมาจริงๆกี้เป็นคนชอบกินรสชาติต้มยำแบบเนี้ย มีปลาด้วยนะ ถ้าหม้อนี้ก็ต้องมี200อ่ะถ้าเกิดไปกินตามร้านอ่ะ เพราะว่ามีปูด้วยอ่ะ ถูกหน่อยก็อาจจะเป็นตัวนี้เนาะเป็นไก่ น้ำปลาไก่ซีอิ๊วแต่ไก่นุ่มนุ่มดีมากเลยอ่ะ อร่อย ร้านอาหารทำเลยทุกคน นาราไปเอา ต้องมีแม่ครัวแหละนาราจะเอาเวลาไหนนาราขายของเยอะตาย เหมือนเนี่ยทุกคน เหมือนร้านข้าวแกงที่อร่อยอร่อยแล้วแบบ มาทำอ่ะ แต่แบบทำของดีเลยนะเนี่ยดูดิ ไข่เจียวชะอมนางอ่ะ ไม่ได้แบบชะอมแกล้งๆอ่ะทุกคนชะอมมาทั้งหมดอย่างเงี้ย เฮ้ย ถูกต้อง น้ำพริกเขาก็ให้พอทานนะไม่ได้แบบ แพคเกจจิ้งมาแบบใหญ่ๆแล้วจะใส่มาเต็มไม่ก็ให้มาพอทานครับ อร่อยแต่เค็มไปนิดนึง ปลาทูที่ให้มา ตัว ไม่ใช่ปลาทูจิ๋วอะ แต่เนื้อจะดีหรือเปล่ามาชิมกัน เนื้อดี ขนาดนี้ก็ต้องมี 30-40 นะทุกคนเฉพาะปลาทูอะ ภาพรวมคือไม่ติดเลยครับ ไม่ติดอะไรเลย แต่ตอนนี้คือ อยากให้นาราปรับเรื่องการตอบแชทลูกค้า ทีมงานที่ต้องแบบ ช่วยกันแบบ สองสามคนติดต่อไปอ่ะ ทุกคนดีครับ รสชาติอาหารภาพรวมนะจัดจ้านถึงรสถึงเครื่องปริมาณคุ้มค่ากับราคา แบบไม่ถูกไม่แพงอ่ะทุกคน คุ้มค่าแบบ ถ้าไปทานที่ร้านก็จะได้ราคาประมาณนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่าสั่ง Delivery เนี่ยไม่มีนะ กุ้งสี่ตัวเงี้ยตัวใหญ่เงี้ยต้องไป250-300แล้ว น้ำพริกกะปิปลาทูสำหรับกี้ อันนี้ให้7แล้วกัน อันนี้ 9.5 อันนี้ 8.5 อันนี้ให้ได้ในมาตรฐานนะครับทุกคนถือว่าได้8เดี๋ยวกินกุ้งอีกแต่เดี๋ยวชิมของหวานให้ก่อน ของหวานก็มากล่องใหญ่เลยนะทุกคนแต่เดี๋ยวกี้ตักแบ่งนะ น่ากินครับไม่รู้เรียกอะไรลอดช่องรวมมิตรหรอ ดีเลย กะทิไม่ปลอมอ่ะ หวานกำลังดี ก็ถือหวานเยอะอยู่ สำหรับกี้เป็นคนกินของหวานไม่ค่อยหวาน เขามีแบบอันนี้นะข้าวต้มเหรอสามเหลี่ยมอ่ะ อร่อย แต่ข้าวเนี่ย น่าจะไม่ถึงกับหอมมะลิ หรืออาจจะเป็น หอมมะลิเกรดเก่านิดนึง ไม่แน่ใจไม่แน่ใจแต่เท่าที่ดู อาจจะยังนะถ้าข้าวนะเพราะกี้เป็นคนกินข้าวไอ้นี่นิดนึงเดี๋ยวกี้ตอนที่รอบที่กินยาวๆเดี๋ยวกี้จะเอาข้าวสวยๆอร่อยมากิน ส่วนตัวชอบเป็นหมูผัดผักกาดกับไอตัว กุ้งครับ แล้วก็เอาลงมาก็เป็นต้มยำ เหี่ยอร่อย ภาพรวมเลยนะ 8.5 สั่งได้แต่ต้องอดทนในการสั่งคุ้มค่าไหมคิดว่าคุ้มกิน 4-5 คน 6 คนยังได้นะครับ ยังไงก็ไปลองดูนะครับก็เดี๋ยวขอเป็นกำลังใจให้นารานะ ทำงานเก่งมาก เยนาราเล่นกี้แล้วแต่ไม่รู้เขาส่งให้ทุกคนหรือเปล่า กี้ก็เอ๊ะอะไรนะจริงๆมีข้าวมาแล้วก็มีถุงไอ้นี่มาเขียนว่าห้ามแกะห้ามกินไม่เชื่อก็แกะดูสิว้าย สรุปแกะดูก็คือ ปึ้งเข้าหน้าให้ละโดนนาราละ <laughs> โอ้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยวรอลงต่อกันเลยครับเป็นคลิปกินยาวๆบ๊ายบาย